โอ้โหสวยครับผมโอ้โหสวยครับต้องมาอีก250 บาทนะครับผมนะไปครับผมไปครับไปครับไปครับผมไปฮะไปฮะไปฮะโอ้โหสวยครับผม scatter ครับทุกคน โอ้โอ้คุณ480ครับ โอ้โห สวยครับผมสวยครับ scatter ต่อมันฟรี10 ครั้งนะครับผมนะไปฮะ let's go มาเลยครับผม ไปฮะ โอ้โหไม่เข้าครับผมไม้แรกไม่เป็นไรครับผมไม้สองโอ้โหสวยครับผม จัดมาอีกไม้สองไม้สามครับผม ไม้สองอยู่เลย1,860ครับ โอ้4,480 บาทโอ้เงินรางวัลก้อนโตออกมาแล้วนะครับทุกคน6,570 บาทนะโอ้โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมนะโอ้เกิน
คลิปวิดีโอนี้แจกเครดิตฟรี55ท่านแรกรับไปเลยเครดิตฟรี100 บาทนะครับผมนะโอเคครับผมเราไปดูกติกาการร่วมสนุกกันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับกติกาการร่วมสนุกนะครับผมนะรับรางวัล1กดไลค์นะครับผมนะ2กดแชร์ลงกลุ่มเฟซ1กลุ่ม3กดติดตามบวกกดกระดิ่งนะครับผมนะ4คอมเมนต์นะครับ5ฟังคำถามในคลิป6ส่งรูปบวกตอบคำถามในไลน์ก็รับไปได้เลยนะครับผม
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัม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 พะดำพัมพัม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะครับ
โอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมเพื่อนไอ้โรยเช่นเคยนะครับผมนะตอนนี้ก็เราอยู่กันในเกม Legend of Perseus เลยครับผมนะหรือว่าเกมตำนานแห่ง Perseus ค่าย PG ของเราเองนะครับผมนะโอเคครับผมวันนี้มากับเงินทุน 1,025 บาทนะครับผมนะตอนแรกก็ขอเริ่ม bet ที่เท่าไหร่ดีครับทุกคนโอเค bet สัก10 บาทแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็หมุน auto อย่างเชิงไปที่10 ครั้งนะครับผมนะไปครับผม โอ้โหครับผมมาครับผม มาไหมครับไม้ที่3แล้ว ไม้ที่4ไปแล้วครับผม สวยครับผม สวยฮะ ไม้ที่4เข้าคูณ12จัดมาอีก72 บาทนะทุกคนสวยครับผม คูณ15รับมาอีก172 บาทเงินรางวัลก้อนโตออกมาเลยนะครับผมนะเพียงการหมุนแค่4ไม้ของเราเองนะครับผมนะโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายสำหรับเกม Legend of Perseus โอเคเงินรางวัลก้อนโตออกมาที่292 บาทนะครับทุกคนโอเค let's go ครับผม ไปฮะ ไปครับผม ไปฮะ ไม่มาเลยครับทุกคน สวยครับผมลุ้น scatter ครับผมมาสุดท้ายว่ายังไงครับ scatter มาหรือเปล่าครับผมโอ้เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ1 2 3 4 5 scatter ออกมาถึง5ตัวนะครับผมนะทุกคนหมุนฟรีนะครับ12ทีนะครับทุกคนนะ ไปเลยกว่าครับผม let's go ครับผมนะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะพลาดคลิปและกิจกรรมดีๆอย่างผมเพื่อนไอโรนด้วยนะครับผมนะ โอเค let's go ครับผม ไปฮะโอ้โหสวยครับผมคูณ5 30 34 บาทจุด50 สตางค์ครับผมรับมาแล้วผมฟรี2ครั้งนะครับผมนะ ไปครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่รับชมมานานหรือว่าเพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับผมนะกดไลค์กด subscribe นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อนไอ้โล้นเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปและกิจกรรมดีๆสนุกสนุกให้เพื่อนได้ร่วมรับชมและร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมนะ ไปฮะ ไปครับผมเราหมุนฟรีอีก4ครั้งนะครับผมนะ สวยครับผม ช็อตนี้ฮะว่าไงครับผมเราหมุนฟรีอีก4ครั้งนะครับทุกคน ไปครับผม let's go ครับผมนะ ไปครับผม เราหมุนฟรีอีก1ครั้งนะครับผมนะไปฮะ สวยครับผมช็อตนี้คูณ25จะไม่31บาท50สตางค์ครับทุกคนหมุนฟรีครั้งสุดท้ายครับผมว่ายังไงครับ25บาทจัดมาครับผมนะ สวยครับผม หมุนฟรี12ครั้งเราได้เงินรางวัลรวมเท่าไหร่นะครับไปดูกัน239บาท50สตางค์นะครับผมนะสำหรับเงินรางวัลรวมโอเคขอขยับ bet ไปที่ bet เท่าไหร่ดีครับ bet 30แล้วก็ยังเชิงเหมือนเดิมนะครับผมนะหมุน auto ไป30ทีนะครับผมนะ ไปครับโอ้โห แบบนี้ครับผม ดวงไอ้โรนมันจะตึงเกินไปหรือเปล่าผมนะแบบดุน scatter เนี่ยไอ้โรนแบบโดนตลอดนะครับผมนะ ดวงไอ้โรนแบบโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรดีอะไรเงี้ยทุกคน ไปฮะ สวยครับผม แล้วต้นต่อ ไปฮะ ไม่มาเลยครับทุกคน สวยครับผม เหลือหมุนฟรีอีก4ครั้งครับ สวยครับผม สวยฮะ จัดมาอีกคูณ19จัดไปอีก171บาทแล้วทุกคนนะเหลือหมุนฟรีอีก4ครั้งนะครับผมนะเงินรางวัลรวมอยู่ที่231บาทแล้วครับตอนนี้ สวยครับผม โคตรตึง ไปฮะ ไปฮะเหลือหมุนฟรีครั้งเดียวผมบ้างไง สวยฮะ โอเคครับผมเงินรางวัลรวมออกมาเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับหมุนฟรี10ครั้งของเราเงินรางวัลออกมาที่361บาท50สตางค์นะครับทุกคน ไปครับผม let's go โอเคครับผมไปฮะ ไปฮะ โอเคขออนุญาตขึ้น bet นะครับทุกคนนะเป็น bet 100นะครับทุกคน ก็อย่างเชิงเหมือนเดิมครับผมไปฮะ ไปครับผม สวยฮะ scatter ออกอีกแล้วครับทุกคน สวยครับผม โอ้โห โคตรลุ้นนะผมนะ สวยครับผม ไปฮะ โอเคผมสำหรับกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับผมนะให้เพื่อนทายนะครับผมนะว่าไอ้โลน scatter นะครับผมมันออกทั้งหมดกี่รอบนะครับผมนะถ้าเพื่อนทายถูกก็โอเคครับผม cap ส่งแอดมินนะครับผมนะอยู่ที่ลิงก์ที่โลนปักหมุดไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมส่วนใครที่ฟังกิจกรรมไม่ทันนะครับผมนะดูตรงเพิ่มเติมหรือใต้ description ได้เลยนะครับผมนะโอเคครับผมกิจกรรมวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะส่วนใครที่ทำถูกทำครบแล้วก็อย่าลืมนะครับ cap ส่งแอดมินนะครับผมนะแล้วก็รับเครดิตฟรีได้เลยนะครับผมไปฮะแล้วหมุนฟรี3ครั้งนะครับผมนะไปครับผม ไปฮะ Let's go Let's go โอ้โหไม่เข้าเลยครับทุกคน โอ้โหแย่มากเลยครับผมหมุนฟรีได้แค่360 บาทนะก็แย่อยู่นะครับทุกคน ไปฮะ มาหรือเปล่าครับผมดอกนี้ สวยครับผมนะไปฮะโอ้ scatter ออกอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหอะไรมันจะตึงขนาดนี้นะครับผมนะโอ้โห เกินสวยครับผมนะ ไปฮะ สวยครับโอ้โห 1,600 บาทครับทุกคน ดอกนี้นะโอ้โหเหลือหมุนฟรี9 ครั้งนะครับทุกคนนะไปครับผมเหลือ8 ครั้งเหลือ7 ครั้งนะครับตอนนี้ ไปครับผมไปให้สุดแล้วอยู่ที่ไหนนะทุกคนนะไปครับโอ้โหสวยครับอีก 1,980 บาทครับผมนะโอ้โห สวยฮะ โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับทุกคน โอ้สำหรับเกม Legend of Perseus คือ PG ของเราเองนะผมนะโอเค let's go ไปฮะ หมุนฟรีอีก1 ครั้งนะครับผม ไปฮะครั้งสุดท้ายของเราว่าไงมาหรือเปล่าสวยครับผมเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 4,490 บาทนะครับผมสำหรับหมุนฟรี โอเคขออนุญาตขึ้น bet ไปที่ bet 200นะครับทุกคนไปฮะกด กด กดอีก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 ไอ้ล้นบ้ากดอีก เอาดี แค่นั้นแหละครับผม กดแบบไม่มียั้งไม่มีหยุดไม่มีผ่อนไม่มีพักกันเลยที่โอ้โห เว้ scatter อีกแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหสวยครับผมบึ้มบัมซัมบี้อีกแล้วครับ โอ้โหช็อตนี้ผมว่ายังไงครับผมนะโอ้โหสวยครับ scatter นะครับผมนะเข้ามาอีกแล้วสำหรับหมุนฟรีของเรานะครับผม let's go ครับผมนะโอเคขอย้ำกติกาสักเล็กสักหน่อยนะครับผมนะโอเคกติกาวันนี้นะครับผมนะให้เพื่อนๆทายนะครับผมนะว่าผมนะครับ ได้เข้า scatter เข้าฟรีกี่รอบนะครับผมนะสำหรับใครที่ทายถูกก็อย่าลืมนะครับผมนะตอบคำถามแล้วก็ร่วมสนุกกับเพื่อนในโลนได้เลยนะครับผมนะโอ้โหสวยครับผมทำอีก 4,400 นะครับผมนะเงินรางวัลรวมก้อนโตที่ 6,570 บาทนะครับทุกคนโอ้โหเหลือหมุนฟรีอีก7 ครั้งเท่านั้นนะผม let's go ฮะบึ้มปามสามบีแค่นั้นแหละครับผมไม่พูดเยอะนะครับผมนะสำหรับ bet 200สวยครับผมนะ ตึงทุกดอกจริงๆบึ้มปามสามบีแค่นั้นแหละครับผมไม่พูดเยอะครับผมหนักทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักนะสำหรับเกม Legend of Perseus ค่าย PG โอ้โหเงินรางวัล mega ออกมาอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับผมเหลือหมุนฟรีอีก5 ครั้งเท่านั้นนะ Let's go ครับผมสวยฮะบึ้มบัมสามบีแค่นั้นแหละครับไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับผมนะ โอ้โห เอาดี ไปครับผม แล้วหมุนฟรีอีก2 ครั้งนะครับทุกคน ว่ายังไงดีครับผมนะช็อตนี้นะครับผมนะ สวยครับผม 3,120 บาท032จัดมาอีก 1,920 นะทุกคนนะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตออกมาอีกแล้วนะครับผมนะโอ้โหอยู่ที่ 5,040 บาทนะเงินรางวัลก้อนโตรอบนี้นะครับผมหมุนฟรีเลยอีกครั้งเดียวนะครับผมนะไปฮะ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับผมไม่เป็นไรนะครับผมนะได้อยู่มาที่ 20,040 บาทนะครับทุกคน let's go ดีกว่าขออนุญาตขึ้น bet นะผมนะไปที่ bet 500นะครับผมนะ ก็อย่างเชิง auto ไปที่10 ครั้งดีกว่านะครับทุกคนเบิ่มบัม3เบด้วยครับผม2ไม้มาครับผมได้ไงฮะ โอ้โหไหลครับผมช็อตนี้นะทุกคนดูว่าไหลเรียบร้อยครับผมสวยครับโอ้โห 30,400 ครับโอ้โห 9,450 ครับทุกคนโอ้โห26มาแล้วโอ้โหดอกนี้ครับผมเน้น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 จังๆนะผมนะโอ้ โคตรหนักนะครับทุกคน โอ้โห เกินเงินรางวัล super mega ออกที่ 43,550 บาทนะครับทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรแล้วนะครับผมนะเพื่อนไอ้โล้นขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ